HTC Cha Cha นะครับ เป็น Facebook Phone นั่นเอง ตัวนี้จะมีปุ่มลัดเพื่อที่จะเข้าไปโพสต์เป็น โพสต์ wall บน Facebook นะครับ ก็สามารถโพสต์ลงมาได้เลย คือ ถ้าอยู่ในหน้า Home อย่างนี้นะครับ ก็กดเพื่อที่จะเข้ามาโพสต์ หน้า Home ได้เลยนะครับ คีย์บอร์ดตอนนี้ยังเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะฮะ ก็จะเป็นแท็บไปก่อน เหมือน ROM จะเป็น ROM สำหรับ ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ แต่ว่าตัวหน้า UI จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมี ด้านให้เลือกเลื่อนไป อยู่เรื่อยๆ แล้วก็สามารถเพิ่มได้ อันนี้เป็นเพิ่มวิดเจ็ตต่างๆบนหน้าจอนะครับ แต่งหน้าจอก็เหมือน HTC Sense ปกตินะครับ มี My HTC ตัวเครื่องก็จะมีนี่นะฮะ ด้านบนจะเป็น ช่องเสียบชุดหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร ตัวนี้เป็นรู ตัดเสียงรบกวนนะครับ ผมเปิดปิด หน้าจอด้านหลัง เป็น ลำโพงกล้องนะครับ แล้วก็ไฟแฟลช แบตเตอรี่จะ ถอดเปลี่ยนได้ตรงไหนเอ่ย น่าจะ มองไม่เห็นนะฮะ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะมี น่าจะเป็นดันลงอย่างนี้นะครับ สำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วก็มี ช่องใส่สายคล้องมือถือนะครับ มีอะไรอีกอ่ะ มีรูสำหรับ รับเสียงอยู่ด้านล่าง แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีปุ่มสำหรับเพิ่มลดระดับเสียง แล้วก็ช่อง เชื่อมต่อสาย Micro USB ข้างนี้ไม่มีละ ด้านบน ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นลำโพง แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟแสดงสถานะ ใช่หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ เป็น proximity sensor กับ ambient light sensor อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นกล้องหน้านะฮะ หน้าจอ ตรงนี้เป็นปุ่มสัมผัสนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสแบบ capacitive นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มสัมผัสนะครับ มีปุ่ม Home ปุ่มเมนู ปุ่ม Back ปุ่ม Search อันนี้เป็นปุ่มสำหรับกดโทรออก ก็จะเข้าเมนูฟังก์ชันของ Call นะครับ เลือกมีเบอร์โทรให้เลือกเงี้ยครับก็ปุ่มวางสาย ข้างล่างเป็นคีย์บอร์ด QWERTY นะครับ 4 แถว แล้วก็ด้านตรงนี้จะเป็นปุ่ม navigation ก็เอาไว้ เลื่อนขึ้นไปซ้ายขวานะครับ คือใช้แทน trackball นั่นเอง ด้านล่างเป็นปุ่มเข้าปุ่มด่วนนะครับ ปุ่มลัดเข้า Facebook ก็คือโพสต์ลงวอลของเรานั่นเอง หรือว่าจะโพสต์ไปหาเพื่อนก็ได้นะครับ ก็แตะตรงนี้แล้วก็จะเลือก ได้ว่าเราจะโพสต์ไปที่วอลของเพื่อนคนไหน จะถ่ายรูปก็กดแชร์ตรงนี้ กดถ่ายรูปแล้วก็กดเลือก แชร์ได้เลย ถ่ายรูปหรือเลือกรูปมาก็ได้นะฮะ อันนี้เป็น คร่าวๆของตัว Facebook Phone ตัวนี้นะครับ มีปุ่มเมนูตรงนี้ ก็เลือกแอปได้ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ แท็บของตัวแอปนะครับ จะเลือกแท็บ Frequency แท็บ All Apps อย่างเงี้ยนะฮะ ปุ่มดาวน์โหลด แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ มีอะไรอีกเอ่ย นี่ก็เป็นคร่าวๆของเจ้าตัวเครื่องตัวนี้กันไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ รีวิวฉบับเต็มก็ สามารถอ่านได้ใน เว็บไซต์ siamphonedotcom นะครับ นี่นะฮะ HTC Cha Cha ครับผม